สวัสดีครับ นี้เราก็ได้มา เดี๋ยวพามุมกว้างนะครับผม พระบรมธาตุแสนไหนะครับผม เราเดินเดินชมบริเวณโดยรอบก่อนนะครับผมพระเจดีย์ก่อน สวยงามครับเป็นพระบรมธาตุโบราณเลยนะครับผม บูรณะหลายครั้งละ รอบๆพระเจดีย์ก็จะมี พระนะครับผมมีพระประธาน ประจำวันหรือพระแต่ละปางนะครับปางมารวิชัยนะครับผม ตั้งอยู่นะครับผม ต่อไปเรามาดูความเป็นมากันนะครับผม ตำนานนะครับผม เดี๋ยวพาดูตำนานก่อนนะครับผม เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับผม ตำนานประวัติพระธาตุแสนไห สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเสด็จพร้อมทั้งพระอานนท์ เพื่อทรงจาริกศาสนายังเมืองสุวรรณภูมิ ครั้งนั้นชาวกะเหรี่ยงได้นำแตงโมมาถวาย พระพุทธเจ้า ขณะเสวยแตงโมพระทน วงเล็บเขี้ยวนะครับผมวงเล็บปิด ได้กระเทาะ วงเล็บ เปิดนะครับแหงวงเล็บปิดออกมา พระองค์จึงมอบให้พระอานนท์นำไปให้แก่ชาวกะเหรี่ยงผู้นำแตงโมมาถวาย เพื่อก่อเป็นสถูปแล้วบรรจุไว้บนยอดเขา ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุในปัจจุบัน จากนั้น พญาเจตบุตรผู้เป็นเจ้าเมืองได้ทราบความจึงได้ จึงไปนมัสการพระธาตุด้วยความศรัทธาแล้วประกาศให้ชาวเมือง ร่วมก่อสร้างพระธาตุขึ้น ครั้นสมเด็จพระนเรศวรยกทัพตีเมืองพม่าสามารถกวาดของมีค่าได้จำนวนมาก เกินที่จะนำกลับกรุงศรีอยุธยาได้ จึงนำของมีค่าบรรจุใส่ไว้ ในถ้ำใต้พระบรมธาตุด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของชื่อ พระบรมธาตุแสนไห ประวัติการบูรณะปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุแสนไหนะครับผม อันนี้ก็ โดยสังเขปนะครับเอาแค่ประวัติโดยสังเขปนะครับผม เดี๋ยวดูประวัติแล้วก็คราวนี้ก็ดูไปโดยรอบนะครับผมดูพระเจดีย์ ดูมุมกว้างนะครับผม แป๊บนะ นะครับผม อันนี้ก็มองพระธาตุนะ ข้างบนเป็นทรงระฆังคว่ำนะครับผม แล้วก็ข้างล่างเป็นน่าจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับผมเจดีย์เป็นเหลี่ยมๆ อ่าส่วนข้างเจดีย์นะครับผมชาวบ้านก็ได้ โอ้ ส่วนข้างเจดีย์นะครับผม อ่าก็ได้มีอนุสาวรีย์หรือว่า อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับผม ทรงถืออาวุธนะครับผม ทรงถืออาวุธแล้วก็ทรงหลั่ง น้ำนะครับผม แล้วเหล่าทหารก็ต้องให้ความเคารพมากนะครับผม คาถาเชิญเสด็จในสวนคุ้มภัยให้ลาภนะครับตั้งนะโมสามจบแล้วก็ อิติจิตตังเอหิเทวตาหิจะมหาเตโชนรปุชิโตสรโหปัญจ ยาธิปตินเดโสจะมหาราชาเมตตาจะกโรติมหาราพัง สัทธาสติภวันตุเมนะครับผม พระสมเด็จพระบรมราชนามามิศิรสาพิม พิมพังพุทธญาณนเรศวร สัพพทุกขะสเมตรังสันติทังสุขทังสทาตินะครับผม องค์ท่านก็ทรงปกป้องคุ้มครอง ทำให้เรา ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีแผ่นดินอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นศาลเจ้าที่นะครับผมทางนี้เขาเรียกว่าศาลเจ้าเมืองนะครับผม เนี่ยมองไกลๆก็เจดีย์ก็สวยงามมากครับผม ก็คิดซะว่าพาเที่ยวนะครับผม ผมก็ได้มากราบด้วย กราบเจดีย์นะครับผม อ่าสวยงามครับสวยงามมากครับผม สักพักเราก็จะกราบพระนะครับผมกราบพระก่อนนะฮะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ